ที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง หมูด้วยจ้าพี่น้องส้มหมูจ้าส้มหมู แต่แซ่บพระจ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันจ้าพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆเด้อจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวล้นแล้วพี่น้อง เพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้าพี่น้อง กินข้าวฮ้อนจ้า มาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้ามากินด้วยกันจ้าพี่น้อง ส้มหมูส้มหมูฮ่าฮ่า นี่จ้าข้าวเหนียวแหม่ ถ้ากินข้าวกับส้มหมูเนาะจ้าเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าเนาะคุณทุยทุยแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า จ้าบายบายจ้า พี่น้องจ้ามาเด้อผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวก็มากินข้าวกับยายน้องจ้ามื้อนี้มื้อนี้น้องมี ส้มหมูจ้า ส้มมีกับข้าวก็มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันกับยายน้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเบิ่งข้าวเหนียวนำยายน้อง นี่จ้านี่นี่นี่ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวคู่กับส้มหมูด้วยนะจ้า ข้าวเหนียวหอมหอมส้มหมูจ้าส้มหมูแซ่บๆมาล่อนตันแตนอยู่พี่น้องเอ้ย ส้มหมูจ้าส้มหมูมีพริกกับด้วยเด้อจ้าเด้อมีพริกสดกับนำเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆเด้อจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆพี่น้องจ้ามาเด้อผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวก็มากินข้าวกับยายน้องจ้ามื้อนี้มื้อนี้น้องมี ส้มหมูจ้า ส้มน่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ น่ากินมากเลย ส้มหมูจ้าส้มหมู ผู้ใดบ่จ้าบายบายจ้า นี่จ้าข้าวเหนียวแหม่ ถ้ากินข้าวกับส้มหมูเนาะจ้าเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าเนาะคุณทุยทุยแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า พี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆหมูด้วยจ้าพี่น้องส้มหมูจ้าส้มหมู แต่แซ่บพระจ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันจ้า ตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวล้นแล้วพี่น้อง เที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง ท่านมีกับข้าวกับมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันกับยายน้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเบิ่งข้าวเหนียวนำยายน้อง ตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวโลดละพี่น้อง น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ น่ากินมากเลย ส้มหมูจ้าส้มหมู ผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวกับมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันกับยายน้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเบิ่งข้าวเหนียวนำยายน้องเพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้า กินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้าพี่น้อง กินข้าวหมูเด้อจ้าพี่น้องส้มหมูจ้าส้มหมู แต่แซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันจ้า ผู้ใดบ่มีท่านมีกับข้าวก็มากินกับยายน้องจ้าแซ่บๆได้จ้าแซ่บๆนี่จ้านี่ อร่อยมากเลยนะจ้าเที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง เพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้าพี่น้อง กินข้าวส้มหมูจ้าส้มหมูแซ่บๆมาล่อนตันแตนอยู่พี่น้องเอ้ย ส้มหมูจ้าส้มหมูมีพริกกับด้วยเด้อจ้าเด้อมีพริกสดกับนำเด้อจ้า นี่จ้านี่นี่นี่ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวคู่กับส้มหมูด้วยนะจ้า ข้าวเหนียวหอมหอมจ้าบายบายจ้า น่ากินจังค่ะมาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องหมูเด้อจ้าพี่น้องส้มหมูจ้าส้มหมู แต่แซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันจ้า ตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวโลดละพี่น้อง นี่จ้าข้าวเหนียวแหม ถ้ากินข้าวกับส้มหมูเนาะจ้าเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าเนาะคุณทุยทุยแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า จ้าบายบายจ้า นี่จ้าข้าวเหนียวแหม ถ้ากินข้าวกับส้มหมูเนาะจ้าเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้าเนาะคุณทุยทุยแม่นบ่จ้าพี่น้องจ้า เที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง พี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูห่อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆส้มหมูจ้าส้มหมูแซ่บๆมาล่อนตันแตนอยู่พี่น้องเอ้ย ส้มหมูจ้าส้มหมูมีพริกกับด้วยด้วยจ้าเด้อมีพริกสดกับนำเด้อจ้าพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูห่อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ามากินด้วยกันจ้าพี่น้อง ส้มหมูส้มหมูฮ่าฮ่า น่ากินจังค่ะมาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง น่ากินจังค่ะ มาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง ส้มหมูจ้าส้มหมูแซ่บๆมาล่อนตันแตนอยู่พี่น้องเอ้ย ส้มหมูจ้าส้มหมูมีพริกกับด้วยเด้อจ้าเด้อมีพริกสดกับนำเด้อจ้าน่ากินจังค่ะมาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเที่ยงจ้าข้าวเที่ยงพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงนะคะ นะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวโลดละพี่น้อง เพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้าพี่น้อง กินข้าวที่น่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ น่ากินมากเลย ส้มหมูจ้าส้มหมู ผู้ใดว่าถ้าเพื่อนเป็นตาแซ่บบ่จ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะจ้าพี่น้อง กินข้าวที่พี่น้องข้าวเหนียวไหมจ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆด้วยจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ามากินด้วยกันจ้าพี่น้อง ส้มหมูส้มหมูฮ่าฮ่า พี่น้องจ้ามาเด้อผู้ใดบ่ทันมีกับข้าวก็มากินข้าวกับยายน้องจ้ามื้อนี้มื้อนี้น้องมี ส้มหมูจ้า ส้มหมูเด้อจ้าพี่น้องส้มหมูจ้าส้มหมู แต่แซ่บพะจ้ากินข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันจ้าพี่น้องข้าวเหนียวใหม่จ้า ข้าวเหนียวใหม่กินกับ ส้มหมูฮ้อนๆเด้อจ้าพี่น้อง ส้มหมูร้อนๆน่ากินจังค่ะมาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องตอนจ้า มาเด้อจ้ามากินนำกันจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ามากินด้วยกันจ้าพี่น้อง ส้มหมูส้มหมูฮ่าฮ่า น่ากินจังค่ะมาเด้อมาเด้ออิ่มท้องเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้าเอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องน่ากินบ่จ้าน่ากินบ่ น่ากินมากเลย ส้มหมูจ้าส้มหมู ผู้ใดบ่จ้าบายบายจ้า มีกับข้าวกับมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันกับยายน้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเบิ่งข้าวเหนียวนำยายน้อง ตื่นขึ้นมาก็อยากกินข้าวโลดละพี่น้อง